คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ 3 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่ายพีจีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็พกทุนมาที่ 20,000 บาท เราไปที่เกมหมาเก๊ากันดีกว่าครับ นี่ เรามาดูกันหมาเก๊าว่าไงเนี่ย ความฝันของหมาเก๊าเพราะว่า เราไปเลยเบ็ดละ20โอ้ยมาก่อนแล้วครับ เฮ้ยไหลต่อโอ้โห ไหลดีจริงๆงั้นเราล้างหน้าเสือไปก่อน30 ที ไปดูกัน เฮ้ยว่าผลประกอบการเราจะเป็นยังไงวันนี้นะครับ ใครที่กำลังหาเว็บเล่นอยู่ อยากเล่นกับเว็บเดียวกับผมก็ขอฝากเว็บ UFALIve24HR ไว้ด้วยนะครับ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรอีกมากมายเลยนะครับ อยู่ในกลุ่ม ทีเด็ดบอล เฮ้ย A แถวแรก 10 แถว 3 โอ้ย ไปดูเกมกันต่อครับ เดี๋ยวถ้าไม่มารอบนี้ซื้อได้ไหมเนี่ย เกมนี้มันซื้อได้หรือเปล่านะ เกมหมาเก้าหมาเกิลนี่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเกมเนี้ย อุ้ย ผู้หญิงแถวแรกผู้หญิงแถวแรกอาฮี ไหลไปก่อนครับ ผู้หญิงแถวแรก โอ้โห ยังไม่มาครับ ก็ยังขาดทุนไปไม่เยอะนะครับนี่โทโบเลยแล้วกันวัยรุ่นใจร้อน ไป หุยโอ้โห วายมา2อย่างนี้ บาบให้ ฟรีเกมมันแน่ฟรีเกมมันแน่ มันล่อซื้อครับมันล่อซื้อ ฟรีเกมหมับ โอ้โห บาบ โป๊ะ10โอ้โหเป็น A จบเลย ไป เคแถว2โอ้โห ตัวเดียวกันเลย สวย วู้ฮู้วู้ ชิปมาไหมชิป โอ้โหชิปหายแล้ว โอ้จบเลย ชิปไม่มาโหเมื่อกี้นี้ ถ้าชิปมานะเกิด โอ้ยมีซื้อครับโอ้20 บาท bet 20ซื้อ 1,500 เด็กๆเขาเล่นกันครับ เราไปดู bet 40เลยดีกว่า โอ้ free game 4ตัวนะครับโอ้15หมุน โอ้โห หมุนเยอะซะด้วย สงสัยจะจ่ายหนักครับ ดูแล้วเอสวย ไม่ใช่ ไปต่อครับอีก12หมุน นาฬิกาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยฟรีในฟรีเฮ้ยฟรีในฟรีเฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เฮ้ยฟรีในฟรี เฮ้ยเกือบมายังได้ลุ้นอยู่นะครับขาดอีกตัวเดียวจะมาเปล่าโอ้โหก็ยังไม่มาครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังเหลืออีก9หมุนโอ้โหได้รถเบนซ์ครับ โอ้โห ได้รถเบนซ์ ตอนนี้เราก็ซื้อไปที่ 3,000 เดี๋ยวจะได้คืนกันหรือเปล่า โอ้ ปาบให้ ไหลโอ้โห ไหลหน่อยก็ไม่ได้ สงสัยยังเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบแล้วมั้ง บาบให้โอ้โห มาเก๊ามาเก๊าเฮ้ย เคโอ้โห ไปต่อไปต่อ ไปต่อครับ มีวายเราอย่าไปกลัวคูณ9แล้วครับ ไหลเปล่าโอ้โหไม่ไหล ไปต่อ โอ้ยขอจังๆนะทีโอ้โห ไปเดี๋ยวผมขอ ล้างหน้ามันอีก10 ที เดี๋ยวผมซื้อให้ดูอีก สงสัยเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบโอ้โหโอ้โห คิวโอ้ย ไหลหน่อย ไหลอีกได้ไหม สวย ไหล โอ้โห สวย ชิป หายแล้วไปครับ3หมุนเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย โป๊ะให้ โอ้โหนาฬิกา เฮ้ยลูกเต๋าลูกเต๋ามาอยู่ โป๊ะให้นี่ โอ้ยเอสองแถวเลย โอ้โห ไปซื้อเลย 3,000 เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันว่าเป็นยังไงครับ
ไม่รอดรถจะล่วงครับ
ไป ว้าว ตัวเดียวกันเลยสวยแต่ไม่มาครับแถวแรกไม่มา โอ้โห มาอย่างสวยเปลี่ยนอย่างสวยเลยเมื่อกี้นี้ เจ โอ้ขอไหลหน่อยหัวหน้า มาเก่า ห้อยเจ โห หยังหวา หยังหวา โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่จ่ายเลยเหรอ โห ไม่มีไหลเลยครับ เอ้ยนี่ไง ดอกนี้หรือเปล่ามันจะไหล10สวย คูณ6เองอ่ะ อีก3หมุนว่าไง เปลี่ยนเป็นชิป โอ้โหชิป ชิป ชิป ชิปแล้วครับ10แล้ว3โอ้โห ไปต่อครับไปต่อ ได้เคอยู่เจต่อเลยแถวแรก โอ้ยผลประกอบการเราก็ บวกกับ10 ร้อยอีกแล้วครับรอบนี้15หมุนเรา เป็นร้อยซื้อเท่าไหร่นะ ไปเราลอง ไปล้างหน้าเสือเป็นร้อยก่อน10 ที ผมซื้อเป็นร้อยให้ดูเลย เฮ้ย ไปดูปับโอ้โหเบ๊ะโอ้ยไปคุณฟรีครับโอ้โหเขาฟรีแบบไม่ต้องซื้อโอ้โห โคตรสุดโอ้5ตัวครับสงสัยไม่จะจ่ายรอบนี้แหละครับผมว่า โอ้เบ็ดร้อยด้วยนะเข้า5ตัวโอ้โห สงสัยจะแตกรอบนี้แหละครับ แต่ก่อนแตกขอตัวคูณก่อนได้ไหม สวยเอ เฮ้ย มันไม่ได้ไงอะครับ <laughs> ลูกเต๋าโอ้ยเปลี่ยนเคเหมือนกันเลย โคตรสวย โอ้ยชิป
哇
ชิป โอ้ชิป ชิป
哇
โอ้
哇！太好啦！
ชิปอย่างเยอะดูมันหัวเราะผมอีกอ่ะโอ้ เกมอะไรครับเนี่ย โอ้ ชิปเต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ชิปมาไหมอ่ะ จบกัน ความหวัง ของหมู่บ้าน โอ้โห เฮ้ยโอ้ยได้อยู่นะโบ้งให้โอ้โห ไหลเสย อ้าวไปเลยครับ โอ้โห ดอกนี้ เอาเรื่องอยู่นะรางวัลเมกะ 3,590 โอ้โห
太好玩啦！
เฮ้ยเป็นไง ห้อยเหรอสงอ่ะ อุ้ย เคต่อครับชิปต่ออีกสวยชิปแถว3โอ้โหโคตรสวยครับไหลยาว
好到冇得頂啊！
ไปดูต่อครับโอ้โหหมดแล้วครับ หยังวะ เราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับกำไรเสยโอ้โห หยังวะ เอาไงดีเรา เอาไงดีอ่ะเรา ยังไม่ได้รู้แพ้รู้ชนะกันเลยอ่ะ โอ้ หุย เบ็ด200ซื้อเท่าไหร่นะโอ้15,000งั้นเดี๋ยวขอหมุนเล่นก่อนละกัน โอ้ยเผื่อมันจะเข้าฟรีให้นะครับแบบไม่ต้องซื้ออ่ะเผื่อเขาจะใจดีหมาเก๊าใจดีนะหมาเก๊า โบะโอ้โห10แถว3 10แถว3โอ้ ไหลหน่อยหัวหน้า เฮ้ยกระเป๋าเงินโอ้โหยังสวยครับ อุ้ย เต็มเครื่องดอกนี้ โอ้ เฮ้ย10โอ้โห เป็นรถครับรถนี่ตัวแพงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเกมนี้ เอ๊ โห หนหวยดิ หนหวยดิซื้อเลยครับเดี๋ยวไปให้มันหายใจหายคอให้มันรู้ไปเลย ว่าใครจะเกิด สวย4ตัวครับ15หมุน ไปดูกันครับว่าจะจ่ายกี่บาท ไป มองแหม่งสวยเค โหเป็นเคหน่อย ยังไหลอยู่ครับ คิวแถว3เคแถว 2โอ้
哇！太好啦！
ไหลๆหน่อยครับไหลๆหน่อยครับเบ็ด200นะครับนี่ เคแถวแรก โอ้ ขออะไรไม่เคยได้เลย โหขอ A ได้ไหมแถวแรกเนี่ย ขอ A ได้ไหมแถวแรกเนี่ย
哇！太好運啦！
โอ้ ฮะ หยังวะ ไปฮึบ คิวแถว2โอ้โห
เฮ้ยซื้อ15,000ด้วยเฮ้ย
โหซื้อ15,000นะนี่โอ้โห จะไม่ได้คืนจริงๆเหรอ โอ้โห คูณ9แล้วนะขอจังๆสักทีก่อนไปเนี่ยก่อนลงก่อนจะจากกันเนี่ยโอ้โห วิว วิวสวย โอ้ยมาหน่อย บุ้งคูณ10ไหลต่อสวย คูณ11ไหลอีกไหมไหลอีกไหมอย่าสั่นอย่าสั่นอย่างนี้อย่าสั่นอย่างนี้ เอา
哇
โอ้โห สวยจัด 10โอ้ยรางวัล
哇！
โอ้รางวัลก้อนโต 6,000 ครับโอ้โหก็ยังได้อยู่นะ
啊！
อุ้ยผู้หญิงต่อเปล่าได้ผู้หญิงเปล่าเดี๋ยวจะได้ชิป โอ้โห ก็ยังขาดทุนอยู่ 4,000 ครับโอ้โห เอาไงดีเราเอาไงดี โอ้ เราเอาไงดี เบ็ด400เลยแล้วกันให้มันรู้ไปเลยใครจะอยู่ใครจะไปนี่ไง โอ้มันรู้ไปเลยโอ้ยไวเต็มเลย หวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้นี้ โป๊ะโป๊ะให้มันรู้ไปเลยเบ็ด400อ่ะใครจะอยู่ใครจะไป มันจะเข้าให้เราไหม โอ้ไปเลยไปออโต้เลย ลุยอุ้ย3ตัวโห ไป เอ อุ้ย สวยยังไหลอยู่เอโอ้ ไป4ตัวรวดโอ้โห scatter มาเกิด bet 400ด้วยแค่นั้นแหละ เกิดแน่นอน บู บูโอ้โหวาย ปับโอ้โห เราจะได้คืนกันหรือเปล่าเราพกมา 20,000 นะครับทุนเรา อุ้ย scatter 3ตัวรวด โอ้ หวังไม่เยอะหรอกครับ scatter 3ตัวรวด คนเราต้องมีหวังครับ สวย โอ้ย อุ้ย ผู้หญิง โห ไหลให้หน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะ ชิปชิปชิปโอ้ย เดี๋ยวต่อสวยครับ โอ้ย 2,200อุ้ยโอ้กระเป๋าเงินครับโอ้โห10โอ้ย10 แถว 3โอ้โหอะไรอ่ะ ไหลให้หน่อยดีไหลหนักๆอ่ะอยากโดนหนักๆอ่ะ มีป่ะ คลำ ไป ให้รู้ไปเลยว่าใครจะเกิด มาครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเว็บ UFALIVE24HR ไว้ด้วยนะครับ เงียบกริบ สวย สวย แตกกูรัว แตกยับ แค่นั้นแหละ มับ ชิป
哦，
โอ้โห
哇，太好啦！哈哈哈哈。
หวังบ่ได้เลยว่ะ หวังบ่ได้อีหลี โอ้ยหยังครับนี่ ไหลไหมโอ้โห ก็ยังไม่ไหลอีกอะ อย่าหาทำ สวย ผมบอกแค่นั้นแหละ อย่าหาทำ
เก็บไว้4 5 4,000
โอเคครับ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ